สวัสดีผู้ประกอบการทุกท่านค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรผู้ส่งออกอัจฉริยะ Smart Exporter รุ่นที่ 21 ค่ะ จัดขึ้นโดยสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ โครงการที่จะนำพาทุกท่านไปเป็น Exporter เจาะลึกในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ เรื่องของ mindset เรื่องของการทำการตลาด แล้วก็รวมไปถึงเรื่องอื่น ๆ ที่สำคัญ ในการที่ท่านจะเป็น Exporter นั่นเองนะคะ ดิฉันอ้อยอิ่งพัชราพรจันทร์ทรงสว่าง รับหน้าที่เป็นพิธีกรนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ตลอดจนจบหลักสูตรนี้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะผู้ประกอบการในช่วงเวลานี้อยากจะขออนุญาตเช็คความพร้อมกันสักนิดหนึ่งนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วค่ะ อยากจะขอความร่วมมือให้กับผู้ประกอบการทุกท่าน ได้เปลี่ยนชื่อจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายในการสื่อสารซึ่งกันและกันค่ะ เข้าไปที่ participant แล้วก็คลิกคำว่า more นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะคลิกคำว่า rename เปลี่ยนจากชื่อภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว 10 วินาทีนี้หญิงขออนุญาตเช็คความพร้อมให้ทุกท่านพิมพ์มาว่า smart 21 ละกัน มาเลยค่ะ เราบริหารความพร้อมกันสักนิดนึงนะคะ มาเลยค่ะ ผู้ประกอบการ smart 21 โอ้โห พิมพ์ไวมากเลยอ่ะ อันนี้ ไม่ได้เตรียมเลยนะ อันนี้คือเพิ่งพูดเลย น่ารักมากเลยค่ะ แสดงว่าเราพร้อมที่จะไปเป็นผู้ส่งออกอัจฉริยะ Smart Exporter รุ่นที่ 21 กันแล้วใช่ไหมคะ ทุกท่านก็คงอยากจะรู้ว่า เฮ้ย โครงการนี้มีมาอย่างยาวนานถึงรุ่นที่ 21 ท่านจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างกับโครงการนี้ และโครงการนี้สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการไทยได้อย่างไรบ้าง เชิญชมได้จาก VTR นี้ค่ะ